เป็นเบาหวานสามารถกินลองกองได้เท่าไหร่คะลองกองเนี่ยมีความหวาน และที่สำคัญที่สุดคนไข้เบาหวานเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนตามอายุ ถ้าเด็กๆที่เป็นเบาหวาน หรือผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวาน หรือวัยรุ่นที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะกินลองกองได้เท่าไหร่ โดยสัดส่วนปริมาณเลยนะคะ กินได้ประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ ประมาณสัก5ลูกใหญ่ นี่คือกินได้ต่อมื้อนะ ต่อมื้อนะ แต่ถ้าคุณกินไปครึ่งกิโลหรือกิโลนึง มื้อต่อไปคุณก็เตรียมต้มจับฉ่าย หรือไม่ก็ผัดมะระ หรือไม่ก็ผัดฟักทอง แต่ถ้าคุณกิน5ลูกกำลังพอดีค่ะ แต่ถ้าคุณใช้พลังงานเยอะแล้วก็น้ำตาลคุณไม่ได้สูงมากมายนักอาจารย์แถมให้หมดนี่เลยค่ะ ก็ประมาณสัก7ลูก8ลูกเอา ตรงนี้นะคะประมาณนี้สามารถทานได้นะสำหรับคนไข้โรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเบาหวานคุมน้ำตาลอะดีอยู่แล้ว ลองออกกำลังกายดูชีวิตคุณจะดีขึ้น แต่ถ้าบางคนบอกอาจารย์อุบลคะ